คุณเนี่ยทั้งหมดสี่ สี่ชิ้นด้วยกันสี่ช่วง
อ่า
ในช่วงแรกเนี่ยเราอยากจะมาเรียนรู้กันก่อนว่า ถ้าสมมติว่าเราถามว่าอะไรเป็นตัวเป็นเบ้าหลอมของพวกคุณทั้งสองคน ตอนเด็กๆเป็นเด็กยังไงอ่ะอ่ะเริ่มจาก winny ก่อน
ตอนเด็กๆของผมเป็นเด็กซนครับ
เด็กซน
เป็นเด็กอ่าซนมากๆตอนอยู่โรงเรียนคือไม่ตั้งใจเรียนแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่เกเรไม่เคยไม่เคยโดนเรียกไปอันนี้เล่าเป็นสมัยประถมกับมัธยมแล้วกันก็คือไม่เคยสอบไม่เคยได้คะแนนดีเลยแต่ว่า
อืม อืม อ่า ครับ ก็ไม่เข้าห้องปกครอง
แต่ว่าก็ไม่เข้าห้องปกครองไม่เคยโดนเรียกผู้ปกครองมาไม่เคยโดนหักคะแนนจิตวิสัยเอาตัวรอดได้
อ่า อ่า เอาตัวรอดได้ก็คืออาจจะแบบอาอาจจะแบบการเรียนอาจจะชอบบางวิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ชอบบ้างบางวิชาแต่ก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่เกเรจนเข้าห้องปกครองอะไรอย่างงี้
ใช่ ติดเพื่อน ใช่ครับ ครับผม ไม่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 เอาตัวรอดได้ไม่ไม่เคยไม่เคยโดนเรียกอ่าพ่อแม่มามาหามาคุยเลยที่ห้องปกครองไม่เคยเลย
มาคุยเลย ถ้าไม่ใช่วันพ่อวันแม่นี่คือพ่อแม่ไม่ต้องมาเลยอะไรอย่างงี้เลย
ใช่ครับไม่ไม่ต้องเลยครับ
อ่ะเด็กดีเหมือนกันนะแล้วเธอล่ะสตางค์
โอ้โหตั้งแต่อนุบาลถึงป .หก นี่ผมเกรดสี่จุดศูนย์ศูนย์ทุกเทอมเลยครับ
เด็กเรียน
มากฮะ
ถือว่าเป็นเด็กเรียน
ครับแต่ว่าพอพอขึ้นมัธยมก็จะสี่บางเทอมแล้วไม่สี่ทุกเทอมแล้วไม่อัจฉริยะขนาดนั้นครับ
อ่าฮะ แต่คือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้
ครับผมใช่ครับ
อ้าวก็ถือว่าแบบ balance กันได้ดีนะในคู่นี้แล้วคือในตอนเด็กๆอย่างนี้แบบถ้าสมมติว่าบอกว่าแบบเรียนเรียนจากที่ไหนเรียนจากที่ไหน
อ่าตอนตอนอนุบาลเรียนอนุบาลบุญยรัตน์
อ่า
ตอนประถมเนี่ยถึง
ประถมเลย
ตั้งแต่ปหนึ่งถึงมหกเนี่ยเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับผม
เอาอ
ใช่ครับ
ี
ครับ
นะฮะเออเด็กกรุงเทพคริสเตียนเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่พี่พี่เป็นเด็กมาแต่
กทหนึ่งหกหก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสนใจนะเนี่ยเขาบอกเขาเด็กมาแต่นะ
ใช่ใช่เป็นเด็กมาแต่ตอน
เฮ้ยแต่
ตอนแรกเรียนวาสุตอนแรกพี่เรียนวาสุแล้วพี่ก็ไปเรียนมาแต่ต่อเว้ย
อ๋ออ๋อช็อตมาก
จริงหรือเปล่า
คือถ้าสมมติว่าน้องเชื่อเหล่ากงอ่ะการที่ฉันเรียนมาแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงได้ถูกปะล่ะเออเชื่อไหม
ไม่เชื่อครับ
โอเคก็มีบางเรื่องดีแล้วบางเรื่องที่หลอกได้แล้วบางเรื่องหลอกไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีเออ
ครับ
อ่ะแล้วเราล่ะเรียนจากที่ไหนมา
ก็มีอ่าชื่อโรงเรียนจิรศาสตร์ครับอยู่อยุธยาแล้วก็ป
อ่าโอ้ยเป็นเด็กอยุธยาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แล้วครับแล้วก็
อ๋อพี่ใกล้ๆลพบุรี
อ๋อเหรอ
เออ
ใกล้ไหม
ใกล้อยู่นะอยุธยาลพบุรี
ลพบุรีมีอะไรมีลิงมา
มีลิงใช่บ้านบ้านเธอก็มีสายไหม
ใช่ใช่
ทำไมมันเหมือนแบบเหยียดเหยียดกันเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่เขาถามด้วยลพบุรี
หรอเอ้ยมีลิงป่ะ
ลพบุรีเขาดัง
บ้านเธอมีสายไหม
ถูก
เออ
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วปห้าปปห้าถึงมหนึ่งก็ไปเรียนโรงเรียนประจำครับ
ครับ
ชื่อพปลมั้งครับใช่ครับแล้วก็
อ๋อ ก็ยังอยู่อยุธยา
ใช่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็มสองมสามมากลับมาอยู่อยุธยาแล้วก็มสี่ค่อยสอบเข้าสวนกุหลาบครับ
อ่าเอาเด็กสวนกุหลาบ
ครับผม
สวนกุหลาบใหญ่ใช่ไหมสวนกุหลาบ
ครับใช่ใช่
สวนกุหลาบไม่อันนี้อยากรู้เพราะว่าเพิ่งไปจตุมาอยากรู้ว่าสวนกุหลาบเนี่ยมีกี่ที่
เออ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืมใช่
คือสิบเอ็ดคือเป็นสวนกุหลาบเหมือนกันแต่ว่าคนละเขต
แต่ว่าใช่แต่ว่าอีกสิบที่จะเป็นชายหญิงแต่ว่าแต่ว่า
เป็น อ่า
original เนี่ยจะมีชายล้วนครับ
เออ และแล้วเราเฮ้ยแต่ความจริงนะถ้าเป็นพี่นะพี่เล่นอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเออสวนกุหลาบเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดคือก็จะมีบางที่เป็นสวนกุหลาบบางที่เป็นสวนส้มอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อ๋อ
ลองเล่นไหมไม่เอา
เสี่ยวเสี่ยวแทนแท่ง
ผ่านเออผ่านไปเถอะ
เคยเล่นสวนกล้วยไปแล้วได้อยู่แต่สวนกล้วยนี่ได้อยู่
ขำไหมรอบนั้นอะ
อ่ะได้ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ได้ยิ้ม
ได้ยิน มันก็ต้องมีมุมปากบ้างล่ะอะไรอย่างงี้
ไม่เพราะว่าพวกผมเพิ่งไปจตุกันมา
อ่า
อ่าไปด้วยกันเลย
แบ่งฝั่งไหมแบ่งฝั่งไหม
ไม่แบ่งผมขับรถนี่นั่งดูแมพ
ไม่
อ้าย
แล้วเลยด้วย
หากโลกนี้ไม่มี จี พี เอส
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้มี จี พี เอส ก็หลง
ไม่มันแล้วเลยเลยสองรอบอ่ะ
เลยสองรอบ
คือผมมาทำเลย
ไปกันสองคน
ผมทำเลยรอบนึงแล้ววินนี่แบบไม่เชื่อแมปรอบนึงอะพี่
อ่า
ไม่ใช่รอบนั้นนะผมดูแมพเลยแหละ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
อ่า
แล้วไงต่อ
รอบรอบรอบที่สองขึ้นทางด่วนเลยครับแบบโอ้โหกำลังจะรีบไปให้ทันเลย
เออ
map บอกให้ตรงไปเอ้ย map map บอกให้เลี้ยวซ้ายผมก็แบบเออเราจะเลี้ยวซ้ายแหละเอ้ย
ตรง เลี้ยวเลี้ยวแล้วนะ เลี้ยวซ้าย
เสียงออกมาจากทางซ้ายไม่มันต้องตรงไป
เออ มันต้องตรง
มันต้องตรงไปเลี้ยวซ้ายนี่ไม่ใช่แล้วผมก็ตรงไปอ้าวสรุปจาก
ไม่ใช่หนาเลย
จากสิบสิบนาทีอ่ะ
ขับรถ
มันคือในแมปสิบนาทีถึง
ใช่เพิ่มเป็นเกือบครึ่งชั่วโมง
โอ้โหมันเจ็บใจมันเจ็บจี๊ด
ใช่ครับ
เป็นไงพอใจสกอร์ที่รุ่นน้องทำกันบ้างไหมคะ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจไม่พอใจไม่พอไม่พอใจอย่างแรง
โอ๊ยเราปีนี้เรา
ปีหน้าปีหน้าก็ได้
ผมไม่อยากได้แชมป์ร่วม
อืม
เออ
อ่ะดิ
ผมก็เหมือนกันแหละผมคิดว่าคุณอยากได้แชมป์
อ่ะผมก็ไม่อยากได้เหมือนกัน
ผมก็ไม่อยาก
เลือดมันแรงไอ้หนุ่มเลือดแรงของเราอุ้ยแต่สนุกนะแต่ปีนี้สนุกสนานมากอะไรอย่างงี้
ใช่สนุกสนุกแต่คือพอพอลงรถรถปุ๊บใช่ไหมคือเพื่อนผมทั้งสองฝั่งก็คือตามแล้วอ่ะเพราะว่าเพราะว่า
เออ มึงมาสาย
ใช่ใช่ครับก็เลยรีบแยกกันเลยใช่
เออเออเออนะฮะก็ถือว่าแบบอ่ะก็ต้องปรบมือให้กับสองสถาบันนี้ด้วยก็สร้างชื่อเสียง
ครับผม
สนุกสนานนะคะ
ดีนะปีนี้ผมไม่แพ้โรงเรียนเขาไม่งั้นผมว่าโดนล้อแล้ว
ก็ก็ไปเลยมันมันจะอยู่อีกหนึ่งปีอ่ะมันก็จะวนฉันเข้าใจฉันเข้าใจเออเออเออเพราะตอนที่พี่เรียนมาแต่พี่ก็ไปไปเฝ้าด้วยจะทำจนกว่าน้องจะเชื่อแต่ก็น้องไม่เชื่อหรอกนะฮะอ่ะ
ใช่
เอ้ยแต่ว่าเชื่อว่าพี่เรียนมาแต่มาจริงๆเพราะ
ครับ
จริงเหรอ
ว่าดูจากรองเท้าส้นสูงที่เป็น slipper ตะกี้
คือเหมาะ
เชื่อว่าเชื่อว่าโตเกิดและโตมาภายในโรงเรียนหญิงล้วนเลย
แบบ คริสเตียนของพี่หญิงล้วนเลยจริง
ใช่หญิงล้วนแน่
ว่างๆตอนเย็นพี่ก็ไปแบบเดินแบบเออชิดลมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆใช่
ๆอ่า
ใกล้ๆนะ
ใกล้ๆอย่างงี้อุปโลกของกระเทยนะคะข้ามไปค่ะยิ้มยิ้มได้ยิ้มยิ้มนะฮะเอาวีรกรรมถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เป็นวีรกรรมตอนเด็กพอคุณได้มาเจอกันเล่าถึงวีรกรรม
ครับ
first impression เนี่ยน่าจะน่าจะโดนถามหลายๆงานแล้วอันนี้อยากรู้ว่าเออถ้าสมมติว่าเป็นวีรกรรมที่อยากจะจำได้ไม่ลืมจะไม่ลืมแน่ๆถ้าสมมติว่าเราเกิดแบบสมสมองสะเทือนแบบกระนบกระแต่เรื่องนี้จะจะต้องจำได้มั่นใจว่ายังไงก็ไม่ลืมของฝ่ายตรงข้ามคือเรื่องอะไรเออมันจะอยู่ในซีดีบัมเรานานแสนนานเออ
ใช่ใช่
อ่ะเชิญคุณสตางค์ก่อนเลยผมขอกินน้ำก่อน
กูว่าแล้วมันเลงไว้นานแล้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะสตางค์มีวีรกรรมไหนที่คิดว่าแบบเออวินนี่มันทำแล้วแล้วเราจำไม่ลืมนอกจากการเถียงกันบนรถว่าต้องตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายอืม
เอ่อโอ้โหจำไม่ลืมอ่ะ
จำไม่ลืมน่าจะมีเยอะแต่สักเรื่องหนึ่ง
มันจะ มันจะพูดไม่ได้ <laughs> แต่ละเรื่อง
<laughs> ก็สแกนให้พี่หน่อยแล้วกันเออในเรื่องที่ได้อะไรอย่างงี้อยู่ดีๆในงานอีเวนต์อยากจะถอดเสื้อโชว์กล้ามก็
ก็ทำนะเออ
อ่ะก็ทำน่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่กับผู้ชายคนนี้มา
อะไรดีล่ะเนี่ย
เออมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ
ใช่ฮะ
อ่ะมีเอาแบบกินแปลกๆนอนแปลกๆเล่นแปลกๆหรือคำพูดแปลกๆก็ได้เออถูกไหม
คำพูด
อุ้ยอุ้ยอะไร
เอาคุณช่วยนึกไปด้วยนะตอนนี้
อุ้ยคุณหลังจากนี้เรียกเหล่ากงก็ได้นะจากตรงนี้
<laughs> โกงอีกแล้ว
First impression เหรอครับ First impression นี่
เออ
อืม
อ่ะก็ตอนเวิร์กช็อป
อืม
ปลาบนฟ้าเนี่ยแหละครับ
อืม
เวิร์กช็อปปลาบนฟ้าผมก็ไปเจอเขา
อืม
ใช่ไหมแล้ว First impression ก็แบบก็เด็กคนนี้มันน่ารักดี
ว้าย
อ่าแล้วแต่ว่าว่าตอนนั้นยังไม่ได้คุยกันเพราะว่าแบบว่าต่างคนมันต่างมาจากคนละที่แล้วก็เราก็ยังไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มถ่ายไปเป็นแก๊งคิตตี้ด้วยกันก็
อ่า อืม
ก็บรรยากาศกองก็สนุกเพราะว่าแบบว่าคุยเราคุยแบบว่าแล้วเหมือนคุยเขาเรียกว่าภาษาเดียวกันอ่า
มันสนุกขึ้น อ่าตามศักดิ์แล้วใครแบบใครมีเอ่อแก่กว่าเขาเรียกอะไรนะมีมีพรรษาเยอะกว่า
แก่กว่า
ไอเนี่ยพรรษาเยอะกว่าครับ
อะไรอย่างงี้ อ๋อเหรอ
ผมโตกว่าครับใช่ครับ
กี่เดือนกี่ปี
น่าจะหนึ่งปีนะผมเกิน
หนึ่งปีรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งปีสิบสองเดือน
หนึ่งปี อ่ะของผมวินนี่นึกออกแล้วไอ
อ่ะ
คือปกติใช่ไหมแบบว่ามาเวิร์กช็อปเลยทุกคนก็จะแต่งตัวแบบว่าอาจจะไม่ได้ชิลมากแต่คนนี้จะแบบชิลที่สุดจะรู้ว่าไอ้วินนี่อะกางเกงบาเยิร์นเสื้อแมนซิตี้อย่างเงี้ยแบบแล้วเท้าแตะอย่างเงี้ยจะชิล
ชิวเลย <laughs> ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มชุดบอล
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าไอ้หนุ่มชุดบอล
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังชิลอยู่
อ่า
เป็นใช่ทุกวันนี้ก็อย่างนั้นอยู่
character
ก็คือมีมีทุกมีทุกแบบว่าทุกทีมเลยไหมทำไมต้องเป็นบาบาเยิร์นอยู่ข้างล่าง
คือ อ่าบางทีก็กางเกงบาสก็บ่อยก็มี
อ่าก็มีบ้าง
ใช่ครับคือของผมจะแบบเป็นคนที่แต่งตัวแบบถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปงานอะไรก็จะชิลเลยแต่ว่าเวลาไปงานก็จะแต่งแบบเยอะๆแบบมันจะไม่ค่อยมีความพอดี
อืม อ่า เรียกว่า
ครับผม
เออหาหาจุดหาจุดหาจุดกลางไม่ได้ซ้ายหรือขวาเลย
คือถ้าน้อยก็น้อย ใช่ถ้าเยอะ ใช่คือถ้าน้อยก็น้อยไปเลยถ้าเยอะก็เยอะไปเลย
ถ้าเยอะคือต้องแต่งเต็มหล่อมากครับอะไรอย่างนี้อ่าและนี่คือเรื่องราวของเขาทั้งสองคนอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
WinnySatang ค่ะฮู้แค่พูดคุยก็สนุก